สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายเจ้าขา อันนี้กะยำปลาแซลมอนของสาวพิจิตรเด้อจ้ากะได้ปลาแซลมอนของประเทศนอร์เวย์มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศเดนมาร์กนี่แหละค่ะ กะ ตอนแรกว่าเฮ็ดกินแล้วมันนึกอยากเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเออเฮ็ดวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันดีกว่ามัดน้ำลายแตกนำกันก็เลยนี่แหละค่ะก็จะออกมาลักษณะนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะกับน้ำยำของสาวพิจิตรก็จะเป็นน้ำบักขามเด้อค่ะน้ำบักขามกับไอ้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บมะเขียวใส่กันแล้วก็ เอาเก็บไว้ในตู้เย็นได้โดนอยู่เด้อค่ะก็เอาออกมาทำง่ายๆก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะใส่มะนาวใส่พริกขี้หนู บ่แม่นพริกขี้หนูแล้วก็พริกแดงเฮานี่แหละค่ะก็ตำใส่เข้าไปนะคะแล้วก็หั่นหอมเข้าไป รสชาติก็จะมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานก็แล้วแต่คนกี่ชอบเด้อจ้าอันนี้ไผมักชูก็ใส่ชูใส่มัก ผงนัวก็ใส่ผงนัวไปเด้อจ้าพี่น้องค่ะสาวพิจิตรกะ จะให้เบิ่งน้ำยำนี่เด้อค่ะอันนี้ก็เฮ็ดไว้ในตู้เย็นมันก็เอามากินง่ายๆเนาะอยู่ได้เป็นเดือนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ก็ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเด้อพี่น้องค่ะปลานี่ก็ไม่ใช่ปลาดิบนะคะจะเป็นปลารมควันจะออกรสชาติเหมือนกับจะดิบนิดหน่อยแต่มันบ่ดิบนะคะผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะอันนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะผ่าน ไม่มีพี่พระอะไรใดทั้งสิ้นนะคะคือเขาผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วนะคะก็อร่อยเวอร์นะคะ นี่ค่ะเพราะว่า สาวพิจิตรไม่ทานดิบนะคะทานบ่ได้ค่ะอยากอยู่แต่กินบ่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็สุกๆดิบๆแล้วค่ะอาจจะสุกหมดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเขาล้มควันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยเวอร์นะคะนี่นะคะ ใส่เปรี้ยวๆหวานๆใส่หอมเข้าไปแล้วก็เอามาเรียงให้สวยงามชิ้นพอคำนะคะคำใหญ่ๆนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาแซ่บมานัวกับสาวพิจิตรเด้อจ้าเบิ่ง นึกหยังอยากหยังก็มาเฮ็ดกินเอาเนาะพี่น้องเนาะอยู่เมืองนอกอยู่ประเทศเดนมาร์กจ้ะ ของแซ่บของนัวอยากกินหยังเฮ็ดเอาค่ะเพราะว่าอยู่นี่มันไปซื้อคือบ้านเฮาบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ กะไผเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องฝึกเอาละเด้ออันนี้ เอาที่เธอสบายใจแล้วค่ะต้องฝึกเอาฝึกวิทยายุทธเด้อค่ะสมัยก่อนมาใหม่ๆก็เฮ็ดบ่เป็นอันนี้ก็ พูนมันแตกใส่ปากเลยนะคะแซ่บเวอร์เลยอันนี้อื้อหือ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าเฮากินท้องปลาเนี่ยมันจิมันมันจิแซ่บบ่นี่เด้อค่ะ แซ่บๆพอเฮาตักใส่จานเรียบร้อย ก็เอาน้ำยำที่ผสมปลาเมื่อกี้ราดลงไปเลยนะคะ ก็จะเห็นเครื่องเคียงนะคะ เต็มเต็มผักจัดจานก็เป็นดอกบล็อกเกอรี่ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สดสดแซ่บแซ่บไผอยากก็ไปหาจัด ไปซื้อมาจัดคือสาวพิจิตรเลยเด้อจ้านี่ค่ะ น่าทานบ่คะน่าทานไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ นี่เบิ่งฟังเสียงพากย์เด้อจ้าพี่น้องค่ะ น้ำลายแตก นี่เห็นบ่เนื้อใสติ้งเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ก็ยำแซ่บๆของสาวพิจิตรคนงามเด้อจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะไผอยากกินมันจิปลาแซลมอนเด้อค่ะปลาแซลมอน มันจะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อค่ะ เวลาเขาลดราคาก็จะอยู่ที่แพ็คละห้าสิบห้าโครนเด้อค่ะกะคูณหาก็บ่แพงดอกค่ะสองร้อยกว่าบาท ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ